สวัสดีครับผมพบพ้อกับหนุ่มมาร์ค Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งข่าวดีเนาะท่านผู้ชม <coughs> ข่าวดีคือหนูออกลูกอีกแล้วนะครับ เป็นหนูที่ว่าเป็นบ่อหนูป่าเป็นหนูเผือกนะครับ ที่ว่าบ่ทันได้คลอดแม่หนึ่งบัดนี้มันคลอดวันที่3นะครับ <coughs> โอ้ยมื้อนี้ก็เสียงอาจสิบ่เข้มแข็งปานใดเนาะเพราะว่าเป็นหวัด <laughs> บรรยากาศเที่ยวฝนเที่ยวแดดโอ้ยรับบ่ได้เลย ร่างกายนะครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับ เบิ่งหนูนะครับ <coughs> ผมสิบอกไว้ก่อนเลยนะครับบ่อนี้ <coughs> เป็น1 ต่อ 2นะครับนี่ครับผม วันที่ผสม13 เมษายนแต่ว่าคลอด แม่แรกคลอดวันที่10เดือน8แม่ที่2คลอดวันที่15นะครับ15นี่แหละนะครับก่อนเลขออกนี่แหละ ว่าสิถ่ายตั้งแต่มือเขาออกเลยบัดนี้ บ่ได้ถ่ายฝนครึ้มมาบักอย่างแฮงเลยมื้อนั้นมื้อวานนี่ล่ะ มื้อคลอดนี่ล่ะตั้งเขามาบักอย่างแฮง แต่ว่าบ่ตกโอ้ยเซ็งหลายพี่น้อง ว่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งสดๆอย่างดี แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าสดอยู่เพราะว่า บ่โดนปานใดเพราะว่าเขาคลอดแล้ว แล้วมื้อต่อมาก็มาถ่ายเนาะ มื้อนี้อาจสิบ่เข้มแข็งปานใดเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่ เอาไปชมกันเดี๋ยวผมจังสิเว้าถือนะครับก็ไปเบิ่งในบ่อกันเลยนะครับผมไปครับผม นี่นะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมสิเปิดบ่อกันเลยนะครับ บ่อนี้นะครับ เคยรีวิวไปแล้วแม่แรกนะครับ แม่แรกได้2ตัวนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันได้เบิ่งคลิปที่ว่า แม่แรกคลอดเราไปจังไปเบิ่งนะครับจังไปเบิ่งทีหลังนี่นะครับ แม่แรกคลอด2ตัวแต่ว่าเหลือตัวเดียวนะครับ เป็นหยังคือเหลือตัวเดียววะติเพราะว่าบางมื้อถ่ายคลิปผม ได้รบกวนเขาบัดนี้เขาเกิดอาการหงุดหงิดบัดนี้เขาก็เลยกัดลูกนะครับ ก็เลยเหลือตัวเดียวเนาะท่านผู้ชมนี่ บัดนี้แม่ที่2คลอดวันที่15นะครับท่านผู้ชมคลอด3ตัวนะครับ3ตัวก็เหลือครบทั้ง3นะครับมื้อถ่ายคลิปนะครับ หนู รุ่นนี้เป็นหนูท้องแรกนะครับเป็นแม่สาวนะครับเลยท้อง บ่ใหญ่แล้วก็ลูกบ่ดกนะครับแต่ว่า ก็มีข้อดีนะครับข้อดีก็คือลูกน้อยนี่ก็คือ เลี้ยงลูกได้สมบูรณ์นะเพราะว่าน้ำนมเขาสิทั่วถึงนะครับท่านผู้ชม นะครับประมาณนี้นะครับบัดนี้แฮงแต่ซ้ำเติมไปหยังหนูในบ่อนี้ลูกน้อยมีอยู่4ตัวแม่เลี้ยง2ตัวบัดนี้น้ำนมเหลือเฟือนะครับท่านผู้ชม เหลือเฟือเลยนะครับ ลูกนี่บ่ต้องเว้าถึงว่าลูกสิจ่อยนะครับ ลูกอ้วนแฮงนะครับนี่เบิ่งตัวนั้นคาดว่าสิได้สีคือจั่งพ่อพันธุ์อยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นสีมนๆครับ ลูกของแม่แรกครับสีมนๆทรงคือสิได้คือยังพ่อพันธุ์อยู่เนี่ยเบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอา นี่นะครับนี่เขาก็แบ่งเป็นสองหม่องนอนล่ะนะครับแต่ว่าก็ยามให้นมก็ มานอนนำกันแหมตัวแม่แหมนะครับ ดีนะครับดี นี่แหละผม ใน ข้อดีของ1ต่อ2นี่มันก็สิ ยามจั่งซี้ล่ะยามออกลูกพร้อมกันมันก็เลี้ยงลูกช่วยกันแต่ว่าก็มีข้อเสียนำนะครับถ้าหนู ตัวใดบ่ดีแหน่ก็กัดลูกนะครับก็ว่ามันก็บ่ดีเสมอไปแล้วก็บ่มีข้อเสียเสมอไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม บ่อนี่ก็ถือว่า เป็นบ่อที่เปียกนะครับเป็นบ่อชื้นเนาะเพราะว่าหน้าฝนนะครับ แต่ว่าก็บ่มีปัญหาเนาะสำหรับ หนูคอกนี้นะครับนี่ครับผมท่านผู้ชมกำลังกินนมเลย <laughs> หวังว่าสิได้คือพ่ออีกนะครับท่านผู้ชม นั่นๆคาบลูกนะมาไว้นำปั๊บ อ้วนเด้อครับอ้วนหนู ได้ลูกน้อยนี่มันเลี้ยงลูกอ้วนเพราะว่ามันบ่ได้ยากน้ำนมกันกินนะครับ แต่ว่าโอ้มันก็ข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะท่านผู้ชม ข้อเสียของหนู ลูกหลายลูกดกนี่ก็คือ มันให้น้ำนม บ่ทั่วถึง นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดที่เลี้ยงหนูอาจสิบ่มีปัญหาในเรื่องนี้เพราะว่า เรามีอาหารขุนเนาะครับถ้าเราได้แยกออกจากแม่แล้วเรามาขุนนี่ก็บ่โดนครับหนูสิอ้วนเนาะครับ อันนี้คือข้อดีแล้ว ก็มันมีเราสิได้จำนวนหนูที่หลายนะครับ ที่บ่เสียเวลานะครับ ที่บ่เสียเวลาในการผลิตลูกบัดนี้ มาเว้าถึงหนูที่ได้ลูกน้อยนะครับลูกน้อยนี่ก็คือหนูนี่สิอ้วนนะครับลูกเขาสิอ้วนนะครับ อ้วนใหญ่เลยล่ะนะครับท่านผู้ชมอ้วนใหญ่เพราะว่าเขาได้กินน้ำนมแม่นะครับมันสิสมบูรณ์แรงนะครับ บัดนี้มันสิข้อเสียคือว่ามันได้ลูกน้อยล่ะเอาง่ายๆจำนวนการผลิตมันสิช้านะครับถ้าเราตั้งไว้ อยากได้หลายๆจั่งซี้มันก็สิช้านะครับแต่ว่าแม่แรกก็ คือเว้าไปนั่นล่ะเนาะก็สิเว้าไปกับมาล่ะนะครับ ถ้าว่า นี่ท้องต่อไปนี่ผมรับรองได้เลยว่านี่คลอดแล้วนี่ ผสมเลยครับผสมเลยผมรับรองเลยหนูผสมเลยบัดนี้มาตั้งไว้ว่าเดือนหน้ามันก็ต้องคลอดนะครับเดือนหน้าประมาณกลางเดือนไปฮอดปลายเดือนนะครับเดือนหน้ามันต้องคลอดครับสำหรับบ่อนี้ผม ผมหวังวางสั่นนะครับ มันอาจสิแม่นจังซั่นเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นแม่สาวเนาะครับ มันก็สิจั่งใดล่ะ มันอาจสิคลอดแล้วปั๊บมันก็สิผสมต่อนะครับ ส่วนมากสิเป็นจั่งซี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนมากสิเป็นจั่งซี้นะครับ เอาสรุปว่าบ่อนี้มีอยู่สี่โตนะครับ 4 โต ท้องแรกแม่แรกได้คลอด2แต่ว่ารอดตายตัวหนึ่งนะครับ ย่างตัวหนึ่งนะครับ บัดนี้แม่ที่2เนาะครับคลอด3ตัวก็เหลือครบทั้ง3นะครับท่านผู้ชม บัดนี้มื้ออื่นผมสิมาเปิดเบิ่งว่ามันสิสูญเสียไปอีกบ่นะครับที่ผมมารบกวนจังซี่นะครับท่านผู้ชม รบกวนสิอยากให้เบิ่งแหละครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมสิพามาท่านใดที่อยากให้ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับจั่งใดก็คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวก็มื้อนี้อาจสิเป็นหวัดจักหน่อยเสียงอาจสิแหบๆเป็นจั่งใดดอก <laughs> นะครับก็สิประมาณนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมมารีวิวหรือว่ามาอัปเดตบ่อนี่นะครับ เป็นบ่อพ่อพันธุ์หนูป่านะครับแม่ในฟาร์มเองนะครับ เป็น1 ต่อ 2นะครับท่านผู้ชมก็ได้คลอดลูกทั้ง2ตัวแล้วนะครับก็ดีใจหลายนะครับ หน่อยก็บ่เป็นหยังว่าแต่มันคลอดครับท่านผู้ชมก็ไปพ้อกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม